สวัสดีครับ มาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับลักษณะอากาศวันนี้ บริเวณภาคเหนือ ภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง อยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง เกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดกับผลผลิตทางการเกษตรและสัตว์เลี้ยงรวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่มีสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วย สำหรับลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันเริ่มมีกำลังแรง ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง อันหนึ่ง ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ สาม เมษายนนี้ จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนผ่านภาคตะวันออก อ่าวไทยภาคใต้ รวมถึงทะเลอันดามัน ประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันจะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง และมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ในส่วนของการพยากรณ์ฝนสะสมในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม และวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากแบบจำลองเชิงคอมพิวเตอร์ของกรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์ว่าในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงต้องเฝ้าระวังผลกระทบจากลักษณะของพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นในพื้นที่ทางด้านภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนภาคใต้แนวโน้มการกระจายของฝนในช่วงของวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ต่อเนื่องจนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน มีแนวโน้มที่จะมีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาได้ในระยะ หนึ่งถึงสอง วันข้างหน้านี้ สำหรับการพยากรณ์อุณหภูมิผิวพื้นประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม และวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากแบบจำลองเชิงคอมพิวเตอร์ของกรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์ว่าในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ บริเวณประเทศไทยมีแนวโน้มที่อุณหภูมิ ส่วนใหญ่มีแนวโน้มที่จะเริ่มลดลงมาบ้าง เนื่องจากอิทธิพลจากลักษณะของพายุฤดูร้อนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางด้านประเทศไทยตอนบน รวมถึงในพื้นที่ทางด้านภาคใต้ตอนบนทำให้ลักษณะอากาศในช่วงกลางวันและช่วงบ่ายในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้ ยังคงมีลักษณะอากาศร้อนได้ไม่มากนักเท่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ในส่วนของการพยากรณ์คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากแบบจำลองเชิงคอมพิวเตอร์ของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ คาดการณ์ว่าในระยะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทย รวมถึงบริเวณทะเลอันดามัน ยังอยู่ในเกณฑ์กำลังอ่อนถึงปานกลาง โดยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร แต่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือทั้งในบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ในวันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา เรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบบางพื้นที่จนถึงวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นฉบับที่ สิบสอง โดยมีรายละเอียดพร้อมทั้งแผนที่เสี่ยงภัย พายุฤดูร้อนดังนี้ พยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆของประเทศไทย ภาคเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัว โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก กำแพงเพชร แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่และลำพูน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมาและบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศร้อนกับมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง บริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงาและกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ในระยะนี้บริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่ง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง อยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตร และสัตว์เลี้ยง รวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไว้ด้วย ท่านสามารถติดตามข้อมูลพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน